และนี่คือจังหวัดที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ 9 ของประเทศ คลิปนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวเขาค้อที่พักเปิดใหม่ที่มีรถบ้านน่ารักน่ารัก
อุ้ยสีสวยมาก ดูดีมาก
ไปดู unseen ความแปลกตาของวัดที่คนส่วนใหญ่มักจะมาตอนกลางวัน แต่ไม่รู้ว่าตอนกลางคืนก็งดงามขนาดนี้เลย
เฮ้ยโหของจริงแบบสวยมาก สวนดอกไม้ในหน้าฝนแบบนี้ก็มีนะ สวยดีนะฮะ ดูดิ
ตามหาร้านไก่ย่างวิเชียรบุรี ร้านชื่อดังที่มีร้านอยู่ทั่วประเทศ แต่ทุกคนอาจจะไม่รู้ว่ามีสาขาแรกตั้งอยู่ที่นี่
ขายได้วันหนึ่งอย่างน้อย 300-400 ตัวเลยนะไก่อะ
และสุดท้ายไปดูมรดกโลกของไทยแห่งล่าสุดลำดับที่ 7 ว่ากันว่านี่คือพีระมิดเมืองไทยที่เพิ่งถูกค้นพบ
ประวัติศาสตร์มันจะช่วยทำให้เราได้รู้ว่าในอดีตเราทำอะไรผิดพลาดมาบ้างเราจะได้ไม่ทำผิดอีก
ตามไอซ์กับแบงค์ไปเที่ยวเพชรบูรณ์ด้วยกันครับ
ตอนนี้เราพาทุกคนนะฮะมาเที่ยวอีกหนึ่งที่เที่ยวที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับนั่นก็คือเขาค้อนั่นเองแต่รอบนี้เราพาทุกคนมาเที่ยวที่เที่ยวใหม่แล้วก็ที่พักใหม่ชื่อว่าคีรีรมย์เขาค้อนะครับถึงพอดีก็เดี๋ยวจะพาไปดูที่พักก่อนแล้วเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวรอบๆเขาค้อกันซึ่งคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปที่2เพชรบูรณ์ของเรานะฮะใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วนะฮะพาไปเที่ยวภูทับเบิกมาแล้วเรียบร้อยนะหลังจากจบคลิปนี้ก็อย่าลืมไปดูกันด้วยนะจ๊ะที่พักสวยมากเป็นที่พักแบบน่าจะเพิ่งเปิดใหม่ๆเลยเดี๋ยวขึ้นไปดูกันไป นะครับตอนนี้มาถึงที่เช็คอินแล้วบรรยากาศแบบ clean มากแล้วก็ที่เนี่ยเขาจะมีห้องพักหลากหลาย type มากถ้าเกิดเรามากันหลายๆคนก็จะมีห้องไซส์ใหญ่ด้วยนะฮะและถ้าเกิดนะครับว่าใครนะครับที่มากัน2คนแบบพวกเราไม่อยากได้ feel ห้องพักธรรมดาอยากได้เป็นรถบ้านก็มีรถบ้านด้วยอยู่ที่ชั้นล่างจะเป็นรถบ้านแบบ glamping เลยนะทุกคนคือรถบ้านแบบดีเลยมีห้องน้ำในตัวและห้องน้ำก็คือเป็นห้องน้ำแบบสร้างขึ้นมานะไม่ใช่ห้องน้ำแบบตั้งแยกอะไรต่างหากนะครับเป็นรถบ้านที่ perfect มากๆผมดูในรูปมานะตอนแรกจะจองรถบ้านแหละแต่ว่าพี่เขาบอกว่าวิวของห้องที่เราจองตรงกลางเนี่ยมันจะวิวสวยกว่าเพราะว่ายิ่งสูงเนี่ยมันจะยิ่งเห็นวิวของเขาค้อเนี่ยตรงเนี้ยทั้งหมดเลย360องศาเลยทุกคนวิวตรงนี้วิวดีมากเดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูที่พักกันแต่ที่เนี่ยเขาบอกว่าคาเฟ่ก็วิวสวยนะแต่เดี๋ยวขอไปดูที่พักก่อนไป
มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดูรถบ้านของที่พักที่นี่กัน รถบ้านนะคะทุกคนมันจะเป็น glamping สไตล์ลูกคุณอุ้ยสีสวยมากทุกคนเข้ามาดู ดูดีมาก เดี๋ยวเราเข้าไปดูรถบ้านกันนะคะว่าข้างในอ่ะมีอะไรบ้าง เหมือนอะไรรู้ปะ
เหมือนอะไรฮะ
เหมือนที่ที่เกาหลีที่เราไปอ่ะ แต่ที่เนี่ยคือสวยแล้ว modern แล้วเก๋มาก นี่นะคะ ข้างในนี้ก็จะมีเตียง 5 ฟุตนะคะ มีแอร์อยู่แล้วแหละ แล้วก็มีแบบมินิบาร์
แต่รถบ้านกว้างอยู่นะ เพราะว่าเขาเอาห้องน้ำออกไปเลยไง
ใช่
คืออย่างตัวรถบ้านหลาย ๆ ที่ที่เราไปมาไม่ว่าจะต่างประเทศหรือว่าในประเทศนะ ส่วนใหญ่แล้วมักจะใช้โครงสร้างเดิม คือโครงสร้างเดิมของรถบ้านมันจะมีครัวมีห้องน้ำมีอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ในตัวห้องของรถบ้านเนี่ยมันค่อนข้างเล็กนะ แต่ว่าที่เนี่ยเขาจะเอาออกไปหมดเลย ให้เป็นแค่โครงเฉยๆแล้วก็เอาตัวห้องนอนเนี่ยใส่เข้าไปเต็มๆเลยนะครับแล้วก็ตัวห้องน้ำทำแยกเป็นต่างหากไว้ด้านนอกแบบนี้ อันนี้คือจริงๆ ห้องพักเราอยู่ข้างบนนะแต่ว่ามาเห็นมันน่ารักดีเลยอยากลงมาถ่ายให้ทุกคนดูเผื่อเป็น option เผื่อเป็นตัวเลือกนะ นี่อยู่ฝั่งนี้ห้องน้ำมีอ่างด้วย
อ่างแบบส่วนตัวเลยนะคะ ปิดมิดชิด ที่พักที่นี่ไม่ว่าคุณจะจองห้อง type ไหนก็จะมีอ่างให้คุณทุกห้อง อุ๊ยห้องน้ำก็น่ารัก สวยหรูดูดี ตรงที่อาบน้ำสามารถเดินทะลุไปกับอ่างจากุซี่เมื่อกี้ได้เลยจ้าเอ๋เจอกันได้เลย
เออ
เซ็กซี่เซ็กซี่ไปเดี๋ยวเราไปดูห้องเรากันดีกว่า อันนี้คือแค่น้ำจิ้มน้ำจิ้มไปดูห้องของไอกับแบงก์กัน
ทำอะไรอ่ะ
ชอบเข้ามาดู คือแบบว่าที่เนี่ยเขาจะมีความแบบ cozy cozy นะแบบสะอาดมาก อุ๊ยคิดถึงลูก คิดถึงนิลามากเสียดายมากคือ ตอนแรกนิลามาด้วยอะแต่ว่านิลาติดสอบทุกคนคิดดูถ้านิลามาจะกรี๊ดขนาดไหน ดูห้องดิ อันนี้เป็นเตียง king size เลยนะคะ 6 ฟุตแบบนุ่มๆ ผ้าปูฟูฟู นี่ก็จะเป็นโซนแบบ
นั่งเล่นได้
นั่งเล่นพูดคุย แล้วก็อันนี้ก็เป็นโซนพ่อแบงค์จิบไวน์แล้วก็ข้างนอกนะคะระเบียง
ด้านนอกวิวด้านนอกไงเปิดลงไป
กว้างมาก
เห็นวิวเขาค้อเต็ม
ไอ้ตรงตัวระเบียงเขานี่ค่อนข้างกว้างมากเลยนะคะ กว้างแบบกว้างเลยอ่ะ อยากเดินมาดูว่าไอ้จะกว้างไปถึงตรงไหน อ๋อ คือกว้างสุดไปเลย ห้องน้ำนะคะ ไทยที่ไอ้กับแบงค์นอนเนี่ยก็จะเป็นอ่างในห้องเลยสะใจแบงค์สุดๆนะคะ แล้วก็แยกโซนเปียกโซนแห้งอาบน้ำนะคะชำระนะคะ แล้วก็ตู้เสื้อผ้ายาวเลย
ห้องใหญ่มากเลยเนาะ
ห้องใหญ่มากเลยอ่ะ ห้องนี้นะคะที่กับแบงค์จองนะคะ ราคาอยู่ที่ 5,000 บาทบวกๆนะจ๊ะ เพราะว่าแล้วแต่เดือนแล้วแต่วันด้วยนะคะ ทุกคน ช่วงที่เรามาอย่างที่บอกไปว่าช่วงต้นเดือนสิงหาเลยวันที่ 4 สิงหานะจ๊ะ
โอเค ที่พักก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปเที่ยวตัวเขาค้อกันต่อ มีที่เที่ยวอะไรอีก เดี๋ยวจะพาไปดูกันนะครับ วันนี้อากาศดีมากๆ ท้องฟ้าแจ่มใส มีเมฆ มีท้องฟ้าสีสวยๆให้ดู เดี๋ยวพาทุกคนไปเที่ยวกันต่อ
นี่ทุกคนไอซ์เนี่ยนะ ไปไล่หามาว่าเฮ้ยมีร้านอะไรน่าทานที่เขาค้อบ้าง แล้วเขาก็แนะนำร้านนี้เลยค่ะทุกคนร้านนี้นะเขามีพิซซ่า homemade ด้วย แล้วพอมาถึงหน้าร้านอะร้านน่ารักจริงๆ ร้านเล็กเท่านี้เลยทุกคน
ร้านอะไรมันจะเล็กขนาดนั้น เล็กเกิน
นะร้านนี้นะคะ ชื่อว่าบ้านเขาคาเฟ่เดี๋ยวเราลงไปดูซิว่าพิซซ่าที่เขาแนะนำเนี่ยจะอร่อยจริงไหม โอเคมาทุกคนเข้ามาในร้านแล้วนะคะ นี่พิซซ่าเขามีหลายหน้ามากเลยมาการิต้า double cheese เบคอนแฮมเห็ดจำยอง แต่หน้าเนี่ยนะทุกคนเราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะคะ ถ้าใครอยากทานแล้วแบบเพิ่มชีสนะ 40 บาท แล้วถ้าเกิดอยาก half half เนี่ยทุกคนก็เพิ่มไป40 บาท half half นี่ก็คือได้ 2 หน้าเลย ถาดหนึ่งอ่ะจะมี 8 ชิ้น เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราสั่ง 2 หน้าเลยดีกว่าค่ะ
คือตัวร้านนะทุกคนเขาจะเป็นร้านสไตล์ญี่ปุ่นนะฮะแบบเป็นกระท่อมญี่ปุ่นเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับมีที่นั่งด้านนอกแบบนี้นะเป็นเก้าอี้แล้วก็แบบให้เราสามารถมากินกาแฟหรือว่ามากินพิซซ่า homemade ของที่นี่ได้นะครับวิวฝั่งนู้นแบบอลังการมาก ถ้ามาช่วงเช้าน่าจะชิลเพราะว่าอันเนี้ยพระอาทิตย์ตกทางนี้ฮะมันก็จะร้อนนิดนึงถ้ามานั่งริมนี้นะแต่แบบวิวอลังการมากดูดิ สวยมาก มาแล้วครับทุกคน ตอนนี้พิซซ่า homemade ของเราเขาใช้เตานะ แบบที่แบบเล็กๆนะ แล้วก็ทำได้ที่บ้านด้วยนะ ใครอยากได้เตาแบบนี้ไปซื้อได้เลยนะ มันเป็นเตาแก๊สนะ จุดง่ายมาก อยากได้เหมือนกันนะ
เอออยากได้อะ แต่แบงค์ทำเป็นแน่นอน 100%
แต่ว่าดูดิมันทำออกมาเลยแบบหน้าตาดีนะมี2หน้าในถาดเดียวราคา 200 กว่าบาทนะครับ
ดูดีมาก คือบวก 40
จริงๆแล้วถาดหนึ่ง นี่ชีสยืดด้วยจิ้มเลย พิซซ่าบางกรอบ
ใช่
อร่อย
นี่ทุกคนตาไอกินบ้างแล้ว แต่ของไออะมันจะฟินกว่าแน่นอน เพราะว่าไอกินพิซซ่าแล้วก็ดูวิวนู่นวิวคือแบบสวยมาก เดี๋ยวเราจะอยู่ถึงให้แดดหุบเลยนะคะทุกคนของฉันนี่
ของเธอหน้าอะไร
แฮมของไอเป็นแฮมกับเบคอน โอ้โห อร่อย เลยไม่ต้องปรุง บางท่านนะคะ เวลามาเขาค้อเนี่ยนะก็ต้องมาที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว และบางท่านเขาก็มาตอนกลางวันพ่อแบงค์แต่วันนี้นะคะ เรามาตอนกลางคืน จะบอกว่าตอนกลางคืนเนี่ยนะคะ องค์พระเนี่ยสวยมาก เพราะว่าจะมีไฟ follow เนี่ยส่องเข้าพระ และที่สำคัญนะ จะเงียบสงบและลมเย็นมากๆทุกคน
เวลาที่ทุกคนมาเขาค้อเนี่ยก็จะอดใจไม่ไหวที่จะต้องมาแวะที่นี่ใช่ไหมครับ แต่รอบนี้ไอซ์กับแบงค์ลองเปลี่ยนบรรยากาศพาทุกคนมาชมความสวยงามของวัดแห่งนี้ในยามค่ำคืนกันบ้างครับสำหรับชื่อของวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว มาจากตำนานเล่าขานกันว่า ชาวบ้านแถวนี้เคยเห็นลูกแก้วลอยเหนือท้องฟ้า แล้วก็ลับหายเข้าไปในถ้ำบนยอดผา ชาวบ้านจึงเชื่อว่าเป็นพระบรมสารีริกธาตุเสด็จลงมา และถือว่าสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่มงคลและมีความศักดิ์สิทธิ์มากๆ จึงเรียกตามๆกันมาว่าผาซ่อนแก้ว ส่วนตัววัดพระธาตุแห่งนี้นะครับ เริ่มก่อตั้งตั้งแต่ปี 2547 ในตอนแรกใช้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม โดยใช้ชื่อแรกว่าพุทธธรรมสถานผาซ่อนแก้วครับ แต่ภายหลังถูกจัดตั้งให้เป็นวัด จึงมีชื่อว่าวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วตั้งแต่ปีพ.ศ. 2559 ครับ ความโดดเด่นของวัดนี้นอกจากมหาวิหารพระพุทธเจ้า 5 พระองค์ที่ประดิษฐานบนพระบรมสารีริกธาตุแล้ว ก็ยังมีการสร้างเจดีย์บนภูเขาประดับประดาไปด้วยเครื่องเบญจรงค์เครื่องประดับลูกแก้ว ลูกปัด และกระเบื้องหลากสีสันที่มีความสวยงามและอลังการมากๆ แถมที่นี่นะครับยังเป็นจุดชมวิวเขาค้อที่สวยงามมากๆอีกแห่งหนึ่งด้วยครับ
คือจะบอกว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยเห็นรูปของพระองค์นี้นะครับพระพุทธเจ้า5พระองค์นะฮะด้านหลังของเรานะครับก็ตอนกลางวันเนี่ยสวยงามอยู่แล้วแต่ไปแอบเห็นรูปตอนกลางคืนมาก็รู้สึกว่าเฮ้ยอยากพาทุกคนนะฮะมาดูว่าตอนกลางคืนเนี่ยสวยขนาดไหนแล้วพอมาเห็นกับตาของจริงตอนจอดรถเดินเข้ามาคือแบบเฮ้ยโหของจริงแบบสวยมากจากตรงที่จอดรถที่เป็นทางเดินยาวๆเข้ามาร้านรวงต่างๆเนี่ยปิดหมดแล้วนะ
ใช่ อืม อืม
แล้วคนในที่เนี่ยก็จะน้อยมากปกติตรงเนี้ยลานนี้นะลานรับพลังเนี่ยคนจะเยอะมากกันใช่ไหมแต่เนี้ยไม่มีคนเลยทุกคน
อืม
แบบมาเวลาใกล้ปิดเลยอะนะ ให้แม่เขารับพลังหน่อย นอกจากพระพุทธเจ้า5พระองค์แล้วนะครับตรงนี้ถ่ายรูปสวยแล้วใช่ไหมจะมีเป็นโดมซุ้มตรงนี้เข้ามาทุกคนตอนกลางคืนเนี่ยเขาก็เปิดไฟนะแต่เสียดายตรงยอดเจดีย์เนี่ยเขากำลังปรับปรุงอยู่ศิลปะตรงนี้จะเป็นการผสมผสานระหว่างพุทธแบบไทยกับพุทธแบบมอญนะซึ่งพุทธแบบมอญเนี่ยก็จะมีความทองทองอลามอลามนึกภาพว่าเจดีย์ชเวดากองอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะเป็น feel แบบยอดทองทองทำจากทองคำอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะมีการผสมผสานก็จะออกมาเป็นวัดที่ไม่เหมือนวัดไหนในประเทศไทยสักเท่าไหร่นะแล้วเดินเข้าไปตรงนี้นะครับก็จะมีเทพมีพระอีกหลายองค์ให้เราเข้าไปไหว้นะครับแล้วก็กำลังสร้างอยู่เป็นเจดีย์ชเวดากองจำลองเข้าไปดูกัน
อ๋อ อ๋อ ถามหน่อยจ้าค่าเข้าเท่าไหร่จ้า
ค่ะ ค่าเข้าสวนท่านละ60 บาทค่ะ
60 บาทนี่คือมีแต่สวนชมสวนอย่างเดียวใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะแล้วก็นำไปเป็นส่วนลดบนคาเฟ่ได้20 บาทค่ะ
อ๋อโอเคสองท่านนะคะ
สองท่านนะคะ120 บาทค่ะ
ได้จ้ะ ตอนนี้นะคะเรามาถึงสวนดอกไม้ค่ะทุกคน เราจะมาตามล่าหาดอกไม้ถ่ายรูปสวยๆเผื่อใครที่ตามเรามาจะได้แบบเฮ้ยมาถ่ายรูปได้ในช่วงหน้าฝนช่วงสิงหานี้นะ
คืออันนี้เป็นวันที่2ที่เขาค้อของเรานะเราก็จะพาทุกคนมาน่าจะเป็นไร่ที่เพิ่งเปิดใหม่นะครับชื่อว่า
อืม ใช่
Hydrangea Cafe เขาค้อนะครับ
อือฮึจ้ะ
เดี๋ยวไปดูกันว่าช่วงหน้าฝนแบบนี้จะมีดอกอะไรบ้างเพราะว่าถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวเนี่ยก็ตามชื่อเขาอยู่แล้วจะมีดอก Hydrangea แน่ๆและสีม่วงแต่ว่าหน้านี้เขาบอกว่ามีดอกอย่างอื่นเดี๋ยวค่อยไปดูกันครับ
อืม ใช่นี่คน60 บาทนะจ๊ะ ใช้เป็นส่วนลดค่าเครื่องดื่มได้ 20 บาท
ไปหากาแฟกินกันตอนเช้าๆแบบนี้นะครับ
โค้งหักศอกนะจ๊ะ
โอ้ยโค้งมันหักศอกเมื่อกี้เจ็บมากเลย
ให้ศอกหักไปเลย
โอ้อะไรวะ
นี่โหเขียววันนี้ดีมากวันนี้ดีมากเลยทุกคนท้องฟ้าเปิดสวยมาก
สวนใหญ่มากแต่ดอกไม้อาจจะยังไม่เยอะมากเท่าไหร่นะฮะวันนี้แต่ข้างในตรงนั้นเป็นบอลลูนแบบเขียวตัดสลับสวยมาก
ถ้าตอนที่ทุกคนมาช่วงหน้าหนาวอ่ะตอนที่ดอกไม้ขึ้นเต็มๆเนี่ยไอคิดว่าน่าจะเป็นเขียวเหลืองแดงขึ้นสลับกันให้เราถ่ายรูปแล้วไอ้ตรงที่เขายังเป็นแบบเขียวๆที่ยังไม่ขึ้นอ่ะโคตรเขียวเลยอ่ะพ่อแบงค์นี่ทุกคนจำได้เปล่าว่าตอนที่ไปอังกฤษอ่ะแว่นหล่นหายอ่ะแว่นน่ะที่ฉันใส่ถ่ายรูปเมื่อกี้
ถามจริง
ร่วงลงไปอ่ะฉันกลับมากรุงเทพฉันซื้อทันที
อันนี้หล่นอีกไหม
ไม่หล่น อุ้ยมีของคุกกี้กิฟชอบด้วย
นิลาชอบเลยแบบนี้ นี่ของนิลา
ดีค่ะ
You spin me right round, call me when your time runs out. I know what you're all about.
ระหว่างนั่งรอกาแฟเขาจะมีเป็นเคาน์เตอร์บาร์แบบเนี้ยให้เราเปิดผ้าแล้วก็เดี๋ยวเขาจะเอากาแฟออกมาเสิร์ฟตรงนี้ก็น่ารักดี feel แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นมีต้นซากุระด้วยนะฮะสำหรับหน้าที่ดอกไม้ไม่ค่อยบานแบบนี้ก็ช่วยให้ตรงนี้มันดูมีสีสันมากขึ้นถามพี่เขาว่าดอกสีม่วงเนี้ยเรียกว่าดอกอะไรเขาบอกว่าดอกมาร์กาเร็ตพี่เขาบอกว่าทนแดดทนฝนมากเอาไปปลูกที่บ้านมากดีกว่า
เพราะอะไร
ฉันเริ่มจะไม่ทนละ
ไม่ทนอะไร
ไม่ทนคนที่บ้าน <laughs> เดี๋ยวเราขับรถลงไปข้างล่างกันข้างล่างจะมีดอกสร้อยไก่ข้างล่างก็จะปลูกเป็นแผงขึ้นมาสำหรับฤดูกาลนี้นะครับที่ต้นอะไรต่างๆยังไม่ค่อยบานเพราะบานจริงๆประมาณช่วงตุลานะแต่ตรงนี้วิวสวยมากขึ้นมาเห็นเป็นแบบว่าวิวของภูทับเบิกทางนู้นแล้วก็มีปีกนางฟ้าด้วยนะตอนนี้ชุดเธอเหมาะอยู่เหมือนกันนะ
ไม่พอฉันไปยืนเสร็จปุ๊บคนตัดไปใส่ปีกปีศาจให้ฉันอีกฉันมั่นใจเลยไปมาแล้วสวยๆ พ่อชวนกาแฟก่อนที่เราจะลงไปข้างล่าง เอ้ยช่วงที่เรามาตอนนี้ถือว่าดีถือว่าดีอ๋อย
ตลอด
ข้อดีของมันเลยคือคนไม่เยอะคนไม่พลุกพล่านไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารที่พักหรือว่าจุดชมวิวจุดเช็คอินต่างๆคนจะไม่พลุกพล่านข้อเหงาก็คือ
ข้อเหงาคือ
คนมันจะน้อยไม่มีเพื่อนไม่มีคนถ่ายรูปให้
ดูวิวดิดูวิวข้างหน้าอลังการแล้วดูท้องฟ้าวันนี้ดิ ท้องฟ้าปลอมนะชัด ดอกไม้ในหน้าฝนแบบนี้ก็มีนะ สวยดีนะฮะดูดิสีท้องฟ้าวันนี้เป็นไงทุกคนสวยมากแดงเขียวบอลลูนท้องฟ้าทุกอย่างมันแบบตัดกันสีดีมากๆเลยก็มีนางไม้ด้วยนะมีนางไม้นั่งเฝ้าดอกไม้อยู่ด้านบนนะฮะทำอะไรอ่ะ เหนื่อยไหมฮะ
สุดๆแล้วขึ้นมาถ่ายให้ทุกคนได้ดูไง
ขึ้นไปทำอะไรฮะข้างบน
คือแบบว่าตอนแรกอยู่ตรงกลางแล้วใช่ทุกคนถ้าดูในคลิปวิดีโอเนี่ยไอ้อยู่ตรงกลางเสร็จปุ๊บก็รีบวิ่งไม่รู้แบงค์เก็บทันหรือเปล่าไอ้รีบวิ่งขึ้นมาถ่ายตรงนี้ให้ทุกคนดูว่าเฮ้ยข้างบนอ่ะพอมันลงมาข้างล่างแล้วสวยมาก ดอกไม้ที่เนี่ยสีสวยสีสดมากมาได้แบบทุกฤดูเลยเพราะว่าแต่ละแปลงแต่ละแปลงเนี่ยมันจะไล่ไล่ขึ้นโอ้ยเหนื่อยเว้ยแต่ละแปลงแต่ละแปลงเนี่ยก็จะไล่ขึ้นสลับสลับกัน แต่ถ้าใครที่จะมาแล้วแบบว่าเฮ้ยมีแน่ๆต้นนี้มีแน่ๆทั้งปี แนะนำต้นกล้วย
ฮะ
ต้นกล้วยเพียบไปไหนกับต้นกล้วยเลย
คนบ้าจะถ่ายกับต้นกล้วย
โอ้ยเธอมันสวยมาก
คือมองไปตรงเนี้ยบรรยากาศเหมือนภาคเหนือที่เราไปพวกแบบไร่ชาอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่าตรงฝั่งนู้นเนี่ยเขาเป็นเขียวๆหมดเลย
พอแล้วตรงเนี้ยนะ เห็นที่กำลังขึ้นอ่ะ เป็นสนทั้งหมดเลยอ่ะ อีก4 ปีกลับมาดูอีก4 ปีวะคุณอีก4 ปีกลับมาดูนี่คือแบบเขียว
เอ้ยยังเหนื่อยอยู่เลย
เหนื่อย เหนื่อยอ่ะพ่อพูดแล้วกัน
เขาก็ปลูกต้นสนให้รอบๆตรงนี้มันเขียวไง
ให้มันตัดกับ
เหมือนล้อมบริเวณแล้วก็กั้นลมด้วยกั้นแนวลมนะกั้นอาณาเขต
ใช่
สวยมากตรงนี้เขียวดี คิดว่ามาหน้าฝนจะไม่ได้เจอดอกไม้แหละโอเคนะ
เฮ้ยแต่วันนี้ฟ้าเป็นใจมาก ก็คือยังชมตั้งแต่เปิดของวันนี้เลยก็คือแบบฟ้าดีฟ้าสวย เมื่อวานก็คือท้องฟ้าสวย
นี่ไง ดูท้องฟ้าดิ
Children on the bones where we lay, you lie, say you're okay. Children are the bones where we pray. I've never known what to say.
ทุกคนนะเวลาเรามาเพชรบูรณ์เนี่ยหลายคนอาจจะเคยขับรถผ่านนะฮะอำเภอวิเชียรบุรีนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นที่ตั้งของไก่ย่างวิเชียรบุรีที่ในกรุงเทพมีหลายสาขา <laughs> มีของจริงของปลอมอะไรเยอะแยะไปหมดเลยแต่หลายๆคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขามีร้าน original ที่เปิดร้านแรกเนี่ยอยู่ที่อำเภอวิเชียรบุรีที่จังหวัดเพชรบูรณ์นี่ด้วยนะฮะและตอนนี้เราอยู่หน้าร้านสาขา1 original ใช่ไหมครับอันนี้คือสาขาแรกใช่ไหมครับลุงร้านแรกนะขายเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดวันธรรมดาไม่ต้องมานะจ๊ะไปสาขา2อย่างนี้ผมต้องไปกินร้านไหนแทน
สาขา2ครับ
สาขา2ก็ได้ใช่ไหม
ครับได้ครับ
เดี๋ยวไปตามหาก่อน คือเมื่อกี้ลงไปใช่ป่ะเพราะว่าอ่านหาข้อมูลมาเพราะว่าเราเคยเห็นว่าไก่ย่างวิเชียรบุรีเนี่ยสงสัยมาตั้งนานแล้วว่าทำไมมันมีเยอะมากเลยในกรุงเทพเนี่ยแล้วก็แบบส่วนใหญ่จะผูกกับร้านส้มตำต่างๆกับไก่ย่างวิเชียรบุรีก็มาเจออำเภอวิเชียรบุรีเนี่ยแม่ว่ามันมีร้านไก่ย่างอยู่ติดๆกันเยอะมากเลยอ้าวแล้วร้านไหนคือของจริงกี้ลงไปถามคุณลุงมาซึ่งคุณลุงบอกว่านี่คือร้านแรกของไก่ย่างวิเชียรบุรีแต่ว่าวันนี้เขาปิดเขาเปิดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์กับวันหยุดแต่คุณลุงเขาบอกว่าให้เราไปกินตรงสาขา2ก็ได้เป็นร้านของพี่น้องกันนะฮะ
อืม ค่ะ
เจอร้านแล้วทุกคนร้านตาแปะสาขา2นะฮะอันนี้เป็นร้านลูกสาวนะเมื่อกี้ถามพนักงานแล้วเขาบอกว่าเป็นร้านลูกสาวของตาแปะนะฮะและเขาบอกนะครับถ้าเกิดเป็นวันที่ไม่ใช่วันธรรมดาแบบที่พวกเรามาแบบนี้นะคนจะเยอะมากเลยทุกคนแล้วก็ขายได้วันหนึ่งอย่างน้อย
อืม อืม
300-400 ตัวเลยนะไก่อะไปแอบดูตรงที่เตาย่างมาไก่ย่างอ่ะเขาย่างทั้งตัวเหมือนที่กรุงเทพนะแต่ที่กรุงเทพอ่ะ
เป็นไง เออ ยังไงคะ
คือจะแกะไก่อะไรออกหมดแล้วแต่ไก่ย่างที่เนี่ยหัวยังอยู่คือจะย่างแบบหัวทั้งตัวเนี่ยพันแบบเทคนิคของเขาอ่ะให้ไก่ทั้งตัวอยู่ในไม้ได้โดยที่หัวก็ยังอยู่อะไรยังอยู่หมดเลย
อ๋อ ถามพี่เขาเมื่อกี้ว่าอะไรควรจะแนะนำให้คนที่ไม่เคยมาทานที่นี่ได้ทานกันเขาก็บอกว่าแนะนำเป็นเครื่องในไก่แต่วันนี้หมด
ถ้าเกิดจะมาตามรอยพวกเรามาก็สามารถสั่งครึ่งตัวก็ได้นะมีให้เลือก2แบบแต่ว่าเมื่อกี้สั่งไปเป็นไก่ไทยซึ่งเป็นไก่
อืม
original ของเขาเป็นไก่ที่ทำให้ร้านนี้ดังก็เลยเลือก่เมนูนี้
ใช่ ใช ไก่ไทยนะคะก็จะเป็นไก่หนังกรอบแล้วก็เนื้อเนี่ยก็จะแห้งเราก็จะมีอีกอันนึงคือเป็นไก่พันธุ์ด้วยไก่พันธุ์ก็คือไก่เหมือนไก่เลี้ยงอย่างเงี้ยค่ะเนื้อก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าจุยซี่จุยซี่หน่อยๆอะไรอย่างงี้หนังก็จะไม่ได้กรอบแต่เราชอบกินแห้งๆไงน้ำจิ้มไก่ของเขาคือแบบว่าข้นดีมากข้นแบบไม่เหนียวนึกออกไหมทุกคน
ไก่มาแล้วทุกคนหนังแบบหอมมากแล้วก็เขาหมักมานะมันจะมีงา มีเครื่องที่เขาหมักมาติดอยู่ที่ตัวผิวอะ
แล้วเมื่อกี้นะคะพี่พนักงานเขาเดินมานะคะทุกคนเขาเอาน้ำจิ้มอีกแบบหนึ่งมาให้เราด้วยเป็นน้ำจิ้มกระเทียมไอ้ถามว่าน้ำจิ้มกระเทียมอ่ะมันมีอะไรบ้างเขาบอกว่ามีกระเทียมเลยแล้วก็ปรุงเอาแล้วก็มีพริกแบบว่านิดๆหน่อยๆ
คือทุกคนเวลากินไก่ย่างอ่ะชอบกินส่วนไหนกันผมกินน่องกับปีก
อ๋อไอ้กินปีกกับอกไอ้นี่คือแบบชอบเนื้อคือเนื้อขาวๆนี่นะบ้านไอ้นี่คือกินกันหมดเลยแต่ถ้าแบบขาวๆแล้วมีแดงๆโผล่มานะไม่กินโดยเฉพาะพ่อนี่คือไม่กินเลย
ชิมหน่อย
นี่เธอแห้งๆแห้งๆแห้งมาก สุดๆ
ไก่อร่อยแห้งมากชอบมากเลยไก่แห้งๆแบบเนี้ยน้ำจิ้มไม่เผ็ดแล้วก็ไม่หวานจนเกินไป
ขอลองน้ำจิ้มกระเทียมหน่อย คือน้ำจิ้มอันนี้เรารู้อยู่แล้วแหละว่าอร่อยน้ำจิ้มนี้ใครก็กินที่กรุงเทพเราก็กินกันแบบนี้แต่ไอ้ไม่เคยกินน้ำจิ้มอันนี้เลย
เหมือนน้ำจิ้มข้าวมันไก่ปะ
ไม่เหมือนมันเป็นกระเทียมไปเลยกระเทียมเค็มอะไรอย่างเงี้ย
มันคืออะไรอ่ะ หรอ เราชิมหน่อยน้ำจิ้มกระเทียม
มันจะแบบ
ออกเค็ม
แต่นี่คือสามรส
ไก่อร่อยอ่ะ ไก่แบบกินเพลินมากเพราะว่าหนังเขาหอมแบบแล้วก็แห้งนะฮะ
เมื่อกี้ไอ้สั่งส้มตำปูปลาร้ามาให้แบงค์แล้วแต่วันนี้ไอ้อยากกินครับ
คือคล้ายๆตำหลวงพระบาง
ใช่แต่ว่าเขาจะมีปลาทูกับขนมจีนให้ด้วยน้ำลายสอหมดเลย
อร่อยปะ
รอให้แบงค์กินตำปูปลาร้าเลย อร่อยมาก
นี่ ลาบปลาดุก ลาบปลาดุกอร่อย
เขาแนะนำเลยว่าลาบปลาดุกลาบเป็ดอะไรอย่างเงี้ยคนสั่งแต่ไอชอบกินลาบปลาดุก
ตำลาวหลงกรุงเส้นใหญ่มาก
ปลาร้าคือที่สุดเลย
อร่อย ตำปูปลาร้า
เธอ
อร่อยดีเดี๋ยวได้เป็นเส้นขูด ผมชอบกินส้มตำเส้นสับไง
ลาบปลาดุกอร่อย อร่อยหมดเลยอ่ะ
ร้านนี้ใครมาเที่ยวเขาค้อเข้ามาแวะกินกันได้นะอร่อยนะไม่ต้องไปแรนดอมไม่รู้ว่ากินร้านไหนดี
แต่ร้านนี้เราแบบมาทานให้แล้วนะคะทุกคน confirm ตามรอยได้เลย
อร่อยเลยไก่สมคำล่ำลือ มาแล้วครับผมตอนนี้นะฮะเรามาถึงที่สุดท้ายของทริปนี้ที่เพชรบูรณ์ของพวกเรานะฮะพูดถึงจังหวัดเพชรบูรณ์ไปแวะกินไก่ย่างวิเชียรบุรีมาแล้วใช่ไหมอันนั้นก็คือ original ของที่นี่ต้องมากินใช่ไหมและนี่คืออีกหนึ่งที่ที่ต้องมานะครับของเพชรบูรณ์ก็คืออุทยานแห่งชาติโบราณสถานศรีเทพครับก็คือเป็นเหมือนกับสิ่งก่อสร้างอ่ะที่อยู่มาตั้งแต่สมัยก่อนประมาณ 1,000 กว่าปีที่แล้วเลยนะทุกคนเก่าขนาดนั้นเลยนะซึ่งเขานะครับเพิ่งได้รับการยกย่องจากยูเนสโกให้เป็นมรดกโลกด้วยเราไปมรดกโลกกันหลายที่ทั่วโลกแล้วถ้าไม่มาที่ไทยก็จะกระไรอยู่นะฮะ
อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพเนี่ยนะครับถือเป็นแหล่งอารยธรรมที่สำคัญแห่งหนึ่งของไทยเลยที่นี่สะท้อนการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ที่มีมายาวนานอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะวัฒนธรรมธารวดีที่รุ่งเรืองมานานมากกว่า 800 ปีก่อนที่จะถูกทิ้งร้างไปด้วยโรคระบาดร้ายแรงหรือภัยแล้งในช่วงปลายพุทธศตวรรษที่ 18ซึ่งเป็นช่วงก่อนที่วัฒนธรรมสุโขทัยและอยุธยาจะเกิดขึ้นซะอีกและที่นี่คือมรดกโลกแห่งที่ 7 ของไทยกรมศิลปากรใช้เวลาในการขุดตกแต่งและบูรณะเมืองโบราณศรีเทพแห่งนี้เนี่ยมานานถึง 10 ปีแปลสภาพเนินเขากลางชุมชนให้กลายเป็นศาสนสถานขนาดใหญ่ซึ่งมีการประเมินคร่าวๆว่ามีขนาดใหญ่เป็นอันดับ 2 รองจากอินเดียเท่านั้นเองซึ่งตัวเมืองโบราณศรีเทพแห่งนี้มีทั้งคูน้ำและคันดินล้อมรอบโดยมีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ 2,889 ไร่และแบ่งออกเป็น 2 ส่วนที่เชื่อมกันคือเมืองส่วนใน 1,300 ไร่และเมืองส่วนนอก 1,589 ไร่ซึ่งการขุดค้นครั้งนี้พบว่ามีหนองน้ำกระจายอยู่มากกว่า 70 บ่อและมีร่องรอยของโบราณสถานมากกว่า 48 แห่งซึ่งด้วยความกว้างของที่นี่จะมีรถรางพาชมรอบอุทยานสามารถติดต่อล่วงหน้าเพื่อขอไกด์นำบรรยายข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้ครับ
นี่ตอนนี้เรามาถึงจุดที่เป็นโบราณสถานที่อยู่ด้านนอกตัวอุทยานจริงๆอยู่ข้างในตรงนู้นแต่ว่าเมื่อกี้เราไปข้างในมาแล้วแต่ว่าข้างในเขาปิด
เออ
4:30 นแต่ตรงเนี้ยเปิดตลอดเลยแต่เสียดายคือก่อนหน้านี้ผมเคยเห็นคนเดินขึ้นไปถ่ายด้านบนแต่ปัจจุบันนี้ด้วยความที่เขากลัวมันจะทรุดโทรมกลัวคนเดินขึ้นไปแล้วจะเกิดอันตรายเนาะ
อืม ค่ะ อืม
ก็เลยปิดและไม่ให้ขึ้นบันไดตรงนี้ขึ้นไม่ได้แล้วมันจะเป็นคล้ายๆกับสถูปขึ้นไปด้านบนแต่ว่ามันผุพังลงมาแล้วนะบางคนเรียกว่าเป็นดั่งพีระมิดเมืองไทยทุกคน
อ่า
เพราะว่าทรงด้านบนอาจจะต่อขึ้นไปเป็นรูปคล้ายๆกับพีระมิดไปดูใกล้ๆกันดีกว่าครับ
คือตอนกลางคืนมันต้องสวยมากแน่ๆเลยทุกคนเพราะว่ารู้ไหมเพราะว่ามีไฟอีกแล้วมีไฟส่องเข้าไปข้างใน
ตรงบริเวณนี้นะครับมีชื่อเรียกแยกออกมาด้วยชื่อว่าเขาคลังนอกนะฮะตัวโครงสร้างทั้งหมดตรงบริเวณนี้นะครับเรียกว่าเขาคลังนอกตัวอุทยานจริงๆสามารถนั่งรถเข้าไปเที่ยวได้ก็จะเป็นปราสาทโบราณโบราณที่เราเข้าไปถ่ายรูปนะฮะสีก็จะเป็นสีแบบนี้เลยสีอิฐแบบนี้นะฮะคือด้วยความที่มันเก่าแก่อย่างที่ผมเล่าให้ฟังเนาะมันอายุประมาณ 1,000 กว่าปีเนี่ยมันไม่สามารถยืนยงคงกระพันมาได้ด้วยความที่มันเป็นหินอย่างเดียวเนาะไอ้ที่เราเห็นข้างหน้าตอนนี้นะฮะมันเป็นเหมือนกับสิ่งที่เขาขุดเจอเป็นโครงสร้างหินนะครับแล้วตัวนักโบราณคดีเนี่ยทำการ ตกแต่ง renovate ให้ตัวโครงสร้างทั้งหมดเนี่ยตกแต่งเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะหน้าตาเหมือนที่ทุกคนเห็นตอนนี้นะฮะอารมณ์เหมือนพีระมิดคือตัวพีระมิดที่เราเห็นทุกวันนี้มันก็จะเป็นพื้นผิวประมาณนี้เหมือนกันนะฮะ อันนี้เขาทำใหม่หมดเลยเนาะเพราะว่านักโบราณคดีเขาจะมีชุดข้อมูลของศิลปะในยุคต่างๆใช่ไหมเขาก็จะรู้ว่าใช้ก้อนอิฐวัสดุจากอะไรทำสีประมาณไหน
แล้วตอนที่พ่อเรียนอ่ะพ่อเรียนอะไรนะ
รัฐศาสตร์ประวัติศาสตร์
แล้วอย่างนี้พ่อจบไปเป็นอะไรถ้าเกิดสมมติว่าพ่อต้องทำงานในอาชีพ
พ่อทำกรมศิลปากรก็ได้
อย่างนี้ใช่ไหม พ่อเรียนเฉพาะประเทศไทยของประวัติศาสตร์แบบของไทย
เรียนหมดเลย
เนาะ
ทั่วโลก
โอ้ไม่น่าล่ะ
แต่จำไม่ได้แล้วนะตอนนี้
ไม่น่าล่ะขยันไปที่ที่มันมีแบบเรื่องเล่าจังเลย
ไม่คือเราชอบประวัติศาสตร์เพราะว่าประวัติศาสตร์เนี่ยมันจะช่วยทำให้เราได้รู้ว่าในอดีตอ่ะเราทำอะไรผิดพลาดมาบ้างเราจะได้ไม่ทำผิดอีกอย่างเช่นถ้าสมมติเรื่องนี้เราเคยทำไปแล้วเมียโกรธอย่างเงี้ยเรามาประยุกต์ใช้ได้คือพอทำปุ๊บเมียโกรธปุ๊บเรื่องนี้ก็จะไม่ทำละเพราะรู้สึกว่าเดี๋ยวประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เรียนรู้จากประวัติศาสตร์ของตัวเองแล้วก็มาปรับใช้เฮ้ย
อ๋อ ทำค่ะ อ๋อ
มันลิงก์กันได้นะทุกคนคือไม่ใช่ว่าเรียนไปอย่างนั้นอย่างนั้นเราได้เห็นไงว่าสมัยก่อนคนสมัยก่อนอ่ะมันมีปัญหาจากเรื่องต่างๆแล้วล่มสลายไปเพราะอะไรเราจะได้ไม่ทำอีก
อ๋อ ขอบคุณมากค่ะครูพี่แบงค์
ยินดีต้อนรับสู่ประวัติศาสตร์8นาทีเฮ้ยคนละช่อง
อันนี้ไม่ได้เซ็ตนะคะอันนี้เรานั่งแบบปกตินี่เรานั่งแบบปกติเลย
นี่อีกนิดเดียวขึ้นโลโก้ตรงด้านขวานี่คือเป็นรายการทีวีแล้วนะ
ไม่พอดียังมีตรงนี้นั่งแล้วก็ล่มพอดีไม่ไหวแล้วฉันดำมาตั้งแต่เช้าเย็นๆแล้วเธอ
สรุปกันนะครับใครที่อยากจะมาเที่ยวเพชรบูรณ์นะจังหวัดนี้เรียกว่ามีที่เที่ยวแบบเยอะมากๆและสำหรับผมนะถือว่าเป็นจังหวัดที่ใหญ่มากๆทุกคนคุณสามารถเที่ยวแต่ละโซนแต่ละวันเลือกที่พักเป็นโซนเขาค้อเป็นโซนภูทับเบิกเป็นโซนตัวเมืองเพชรบูรณ์คือมีหลายโซนมากๆใครนะครับที่ตามรอยพวกเรามาเที่ยวเนี่ยสามารถย้อนกลับไปดูนะครับคลิปภูทับเบิกของเราได้ด้วยนะครับ
อืม แต่พวกเรานะคะก็มีทริปเที่ยวเขาค้อด้วยก็ย้อนกลับไปดูได้เลยค่ะแต่สมัยไอซ์ยังหน้าเก่าอยู่
เอ้ยหน้าเก่าด้วยโอเคสำหรับใครนะฮะที่เป็นคนเพชรบูรณ์หรือเป็นคนที่อยู่บริเวณรอบๆตรงนี้นะครับก็แนะนำที่เที่ยวเพิ่มเติมเข้ามาได้นะเพราะว่าจังหวัดใหญ่มากจริงๆ
<laughs> อืม ใช่
ผมเนี่ยขับรถนะจากที่พักของเรามาถึงตรงนี้ประมาณเกือบ2ชั่วโมงอะ
จริง
เหมือนเราขับรถจากกรุงเทพไปพัทยาเลยจังหวัดใหญ่มากๆเลยทุกคน
ใช่แล้วก็ใครนะคะที่ดูคลิปเราจนจบถึงตอนนี้นะคะก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะชอบการท่องเที่ยวแบบ icebank Diary นะคะก็ฝากกดแชร์คลิปนี้ให้พวกเราด้วยนะคะ
ครับผมขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตอนจบนะครับคุณคือผู้สนับสนุนอย่างดีของช่องเรานะครับไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้าครับรายการเที่ยวแบบนี้ใครอยากดูอีกอย่าลืมกด
อืม
Subscribe ด้วยครับ ไปแล้วบ๊ายบายฝากกดตรงนี้ครับตรงหน้าโลโก้ของพวกเรา3คนฝากกด Subscribe ให้ช่อง icebank Diary ด้วยส่วนใครนะครับที่ดูทางช่องทาง Facebook ก็อย่าลืมกดติดตามเพจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับพร้อมแล้วไปดูคลิปต่อไปกันได้เลย